สวัสดีค่ะ ทุกคนรู้จักต้นผักติ้วไหมคะ ผักติ้วนะคะ แถวบ้านภูไทพลัดถิ่นอินดี้ Channel นะคะ ก็คือ อีสานก็จะมาใส่แกงเห็ดหรือว่ากินกับลาบหรือว่าหมี่กะทิเนาะหรือกินเป็นผักแนมได้นะคะ ส่วนใหญ่ที่ชอบเอามาใส่จริงๆก็คือจะใส่พวกแกงเห็ดนะคะ อันนี้ผักติ้วนะจ๊ะเด้อ ภาษากลางไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ เดี๋ยวไปหาข้อมูลก่อน แต่ภาษาภูไทยบ้านค่อยฮ้องเว้า ผักติ้วจ้า นี่จ้า ยอดงามๆเลยจ้ะ โอบๆเลย โอ้ มาขายเพนเลยเด้ เตามหาเศรษฐีบ่ บ่เตามหาเศรษฐีบ่